เครื่องล้างจานของ BOSCH นะครับเยอรมันนะครับ ตอนนี้เหลือหมื่นเดียวในงานนะ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นซีซีรีส์ไหนฮะท่านโทษ
ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของทับตัวฟังก์ชันตัวนี้เป็น
ตัวเริ่มต้น
เดี๋ยวนะซีรีส์ของผมเป็นซีรีส์สองครับ
ซีรีส์สองนะครับตัวนี้
ครับซีรีส์สองครับผมอ่า
อ่า
ไซส์ความจุของเขาคือหกชุดมาตรฐานนะครับ
โอ้
มันจะจุภาชนะได้เจ็ดสิบสองชิ้น
เจ็ดสิบสองชิ้นอ่ากับหกชุดมาตรฐานนะครับลองมาดูข้างในมีอะไรบ้าง
ครับ อ่าเจ็ดสิบสองชิ้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปรับ
คร่าวๆก็ได้ตัวนี้นะอ่า
อ่า เดี๋ยวลองดูรายละเอียดนะครับ ว่าเวลาใช้งานจริงๆมันเป็นยังไงเนาะ อ่าเนี่ยครับ
อ๋อ
พื้นที่ในการวางจะคล้ายกับตัวไซส์ใหญ่เลยครับ
ก็ย่อส่วนมา
ย่อส่วนลงมาหน่อย
อ่าโอเค
นะครับ แล้วก็ตัวของ shelf เนี่ย ตัวนี้จะไม่สามารถปรับ step ได้แล้วนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าพื้นที่เขาค่อนข้าง
ครับ
กระทัดรัดหน่อย
อืม
นะครับ ผมก็จะวางภาชนะตาม คือเวลาที่เราวางจานนะครับ เราจะคว่ำหน้าจานลงเสมอนะ
อืม
ครับ อ่า สเปรย์ฉีดน้ำก็จะมีอยู่หนึ่งชุดครับอยู่ด้านใน
หนึ่งชุดด้านล่างด้านในนะครับ
ใช่ครับผม อ่า อันนี้คือสเปคของเขาครับผม ก็ใช้งานง่าย ๆ ครับ ตัวของการวางช้อนนะครับ ตะเกียบมีดส้อมอยู่ในตะกร้าใบเดียวเลย
เปลี่ยนจากถาดเป็นตะกร้า
อ่า จากถาดก็เปลี่ยนเป็นตะกร้าเล็ก ๆ ครับ
ก็วางไว้ตรงนี้อืม
ก็ใช้งานสะดวกสะดวกครับ ตำแหน่งในการวางก็จะถูกล็อกนะครับ ด้วยตัวของอ่า
ที่วางจาน
เขี้ยวที่วางจานครับผม
โอเค
เก็บไว้ครับผม ชุดของตำแหน่งในการใส่เกลือก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับซ้ายมือของเครื่อง
ครับ กระป๋องเศษต่างๆด้านล่างก็ย่อขนาดมาเหลืออยู่ชั้นหนึ่ง
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับโปรแกรมการใช้งานก็ง่ายเลยครับ
นะแล้วก็ระบบ
ตัวนี้เป็น manual เนาะ ครับผมก็จะมีโหมด Eco ครับผม อุณหภูมิก็ ห้าสิบ องศาครับสำหรับการล้างแก้วอย่างเดียวก็จะใช้อุณหภูมิต่ำลงอีกนะครับที่ สี่สิบ องศาเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอุณหภูมิตัวนี้ครับ สี่สิบห้า องศา แล้วก็เป็น Coffee Break เนี่ยครับไซส์ชุดนี้ครับจะล้างอย่างเดียวนะ ไม่อบแห้งให้
อืม
ครับผมอ่าโหมดในการล้างจานชามมีมาแยกให้เลยนะครับ หม้อกระทะแยกมาให้เรียบร้อย
ถ้าเป็นจานพลาสติกทั่วไปแนะนำเป็นโหมดอะไรครับ
จานพลาสติกทั่วไปนะครับ แนะนำเป็นโหมด Eco ดีกว่านะครับ
ห้าสิบองศาอ่า
ใช่ครับห้าสิบ องศาก็พอนะครับ ตัวของการล้างจานชามพลาสติกนะครับ ทุก โหมดนะครับ สามารถที่จะทำให้จานชามเราเนี่ยอบแห้งได้
อืม
ยกเว้นตัวที่เป็นวัสดุที่เป็น Tupperware ครับ เวลาอบอาจจะเหลือตัวของดวงน้ำเกาะอยู่บ้างครับ
อ๋อ
เนื่องจากว่า Tupperware เนี่ยไม่ได้มีสารเคลือบ
ครับ
นะครับ ก็จะเกิดปัญหานิดหน่อยครับ ซึ่งไม่ทำให้แห้งสนิทได้
ซึ่งสำหรับตัวซีรีส์สองนี้ก็ถือว่าจานพลาสติกหรือว่าอะไรก็สามารถใช้งานตามปกติ
ใช้งานได้ครับผมใช้งานได้สะดวกสบายด้วย
โอเคโอ้เหลือเฟือคุ้มคุ้มมากเลยเนาะ
ครับ